ไปเบิ่งตาลปัตรมันมันจะล่นนะ ตาลปัตรหลังโต๊ะหมู่ มันจะล่นนะ เออเออ ศาลากว้างก็แคบเข้าแคบเข้า นั่นตะเคิงผีบ้าทั้งหมด ความอยากทั้งหลายมันพาให้เป็นบ้าเออเออ พระก็อยากได้โยมก็อยากทำบุญ มันก็เลยถูกกันดี ถ้าพระบ่อยากได้เฉยอยู่ บ่อยากได้ไหลมาเทมา พาเฉยๆ หาผู้มาห่มซอยบ่ได้ เอาลูกมาห่มพรรษาหนึ่ง วันนั้นออกพรรษาถามมือซึกเหรอ อย่าให้ถามนะ ถามแล้ว ให้เอาไปเมื่อนี้เลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหัง ธัมโมอะระหังสังโฆอะระหัง อะระหังพุทโธ อะระหังธัมโม อะระหังสังโฆ พุทธาคุณกถัง ภาสิสามิติติณบัดนี้ จะได้อธิบายในบาทพระคาถาที่ได้ยกขึ้นเป็นเบื้องต้นนั้นว่าพุทโธอระหังอระหังพุทโธธัมโมอระหังอระหังธัมโม สังโฆอระหังอระหังสังโฆ บุคคลผู้ถึงพุทธคุณของพระพุทธเจ้าแล้ว คุณของพระธรรมแล้วคุณของพระสงฆ์แล้วย่อมถึงแก่ความเป็นพระอริยเจ้าพระอรหันตเจ้าเป็นที่สุดดังนี้วันนี้เป็นวันพระที่ สิบหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับนับตั้งแต่ปีที่พระ บานับตั้งแต่นะปีที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเสด็จดับขันธปรินิพพานมานานแล้ว แต่การรำลึกถึงคุณของพระองค์คือการรำลึกด้วยการประพฤติปฏิบัติในทานิสัยศีลนิสัยภาวนานิสัยปัญญานิสัยของท่านผู้เป็นพุทธบริษัททั้งหลายไม่ได้ถดถอยแต่ประการใดหากแต่ยังจำหลักมั่นคงแน่นหนามากยิ่งขึ้นความรำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยังคงทรงตัวอยู่ในจิตของท่านผู้พุทธบริษัททั้งหลายนับแต่วันนี้เป็นประจักษ์พยานแต่เช้ามืดขวนขวายในการที่จะวิ่งเต้นเสาะหาเพื่อที่จัดสรรปันเวลาปลุกลูกหลานลุกขึ้นเพื่อทำบุญสุนทรทานการกุศลไปวัดไปวัดลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวนี้อาบน้ำล้างหน้าล้างตาวิ่งเต้นเสาะหาหักดอกไม้มาลัยทั้งหลายนำมาบูชาเพราะเป็นวันศีลเราไปฝึกหัดนิสัยละเพราะเป็นวันพระเราไปฝึกหัดนิสัยเว้นการที่ตั้งใจในตนของตนประกอบกิจอันเป็นเบื้องต้นก็ดีทำกลางสมาทานศีลกล่าวคำถวายทานด้วยวาจาและให้ทานด้วยมือของตนเองที่สุดนั้นได้ฟังเทศน์ฟังธรรม สมความคิดพินิจพิจารณาในตนของตนว่าสำหรับอุบายที่จะโยนย่อความทุกข์ลบเลือนความทุกข์ให้หมดไปในอุบายที่จะขยายส่วนใหญ่กว้างลึกของความดีงามบุญกุศลธรรมะและความสุขในใจของตนให้กว้างขวางไพศาลยิ่งขึ้นไปดังนี้กิริยาดังนี้แลท่านจึงชื่อว่าพุทโธ พุทโธของพระพุทธเจ้าอันเป็นพระคุณในเบื้องท้าย ก่อนที่จะถึงพระควาติพุทโธพระควาตินั้นต่างกันแต่พุทโธเบื้องต้นพุทโธเบื้องต้นนั้นอรหังสัมมาสัมพุทโธอันนั้นคือพระพุทธเจ้าพร้อมความเป็นพระอรหันต์ตั้งตรงแล้วนั่นคือส่วนของพระพุทธเจ้าแต่พุทโธ ส่วนท้ายนี้เป็นพุทโธที่เราท่านทั้งหลายจะได้รับส่วนแจกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าคิดดูเถิดว่าคุณของพระพุทธเจ้านับแต่อรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้นจนถึงพุทโธภควาติในตอนท้ายดังนี้ หากท่านทั้งหลายสดับตรับฟังแต่ต้นพรรษามาจนถึงวันนี้วันพระนาท่านก็จะเข้าใจว่าอ๋อคุณของพระพุทธเจ้าที่ครูบาอาจารย์นำมาแจกจ่ายนั้นท่านชี้บอกพระปัญญาหนึ่งส่วนพระบริสุทธิ์ที่คุณหนึ่งส่วนและพระกรุณาคุณหนึ่งส่วนในส่วนท้ายนี้สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาตินี้เป็นส่วนของพระกรุณาคุณทำไมจึงว่าพุทโธในตอนท้ายเป็นส่วนของพระกรุณาคุณเพราะว่าพุทโธ พระพุทธเจ้าทรงรู้แล้วพุทโธพระพุทธเจ้าทรงตื่นแล้วพุทโธพระพุทธเจ้ายังชนทั้งหลายคือเราท่านทุกคนนี้ให้เบิกบานชุ่มฉ่ำด้วยข้อประพฤติปฏิบัติมีศีลวันละมีศีลได้พระมีมีศีลได้ละมีพระได้เว้นมีศีลได้ละมีพระได้ประพฤติปฏิบัติในใจของตนเราท่านทั้งหลายดังนี้ จึงได้ชื่อว่าพุทโธในตอนท้ายจึงเป็นคำที่ นักปราชญ์บัณฑิตครูบาอาจารย์แต่โบราณนำมาเป็นคำภาวนาในใจของผู้ภาวนาว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธดังนี้ก็คือรู้ตื่นและเบิกบานทำอย่างไรเราทีนี้เราจึงจะได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าทำความเบิกบานชุ่มฉ่ำให้แก่สัตว์โลกทั้งหลายก็ให้คำนึงถึงว่า กิจวัตรประจำวันของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญอยู่แล้วนั้นว่าบุพพันเหปิณฑปาตัญจะเช้าขึ้นมาเที่ยวโปรดสัตว์ออกบิณฑบาตสายันเหธรรมเดสนังในระหว่างวันนั้นพระพุทธองค์โปรดสัตว์ผู้คนทั้งหลาย เป็นอันมากตกค่ำยำเย็นโปรดแก่ผู้คนชาวบ้านก่อนหุงอาหารก่อนหุงหาอาหารในเวลาค่ำแล้วจากนั้น ตกค่ำหัวค่ำไปแล้วก็เทศสอนพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายดึกตื่นเที่ยงเที่ยงคืนไปแล้วก็สอนราชาอามาตย์หลังจากที่ทำกิจการราชการบ้านเมืองแล้วเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าปรึกษาหารือปรารภความตึงเครียดในการเป็นราชาผู้ปกครองทั้งหลาย ดึกเที่ยงคืนแล้วพระพุทธเจ้าเทศโปรดสอนเทวดาอัฏฐรเตเดวะปัญหานางสอนแก่เทวดาทั้งหลายเป็นต้นพระพาพระเพวิโลกานังตีสามเศษเสด็จลุกขึ้น เพื่อพิจารณาหลักธรรมะพิจารณาหัวข้อธรรมคำสั่งสอนผู้คนทั้งหลายในวันรุ่งขึ้นว่าวันรุ่งขึ้นนี้จะโปรดผู้ใดจะสอนผู้ใดเสด็จไปที่ใดที่ใดเป็นต้นดังนี้กิจวัตรอันหนักหนาสาหัสที่สุดของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงบำเพ็ญพุทธกิจคือกิจวัตรประจำวันของพระองค์นี้ไม่มีว่างเว้นแม้แต่วันเดียวต้องประพฤติอย่างสม่ำเสมอปฏิบัติบำเพ็ญอย่างสม่ำเสมอเพื่อประโยชน์แก่โลกตราบจนเท่าทุกวันนี้นักบวชผู้ตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แก่บรรดาเราอาตมาภาพดังนี้เป็นอาทิก็ยังคงรักษาไว้บุพพันเหปิณฑปาตันจะเช้าบิณฑบาตเลี้ยงชีพขอ ข้าวขาวหวานโภชนาภัตตาหารจากสาธุชนคนมีใจบุญสุนทรการกุศลดังนี้เจียดสรรปันส่วนข้าวแลกับถุงแลแกงอย่างนี้เพื่อให้ประสงค์ได้มีชีวิตสืบต่อไปอีกวันขอวันต่อวันขอวันต่อวันถ้าขอไว้มากๆสะสมไว้เยอะๆผู้คนญาติโยมทั้งหลายก็ไม่พึงปรารถนาเล่าอย่างนั้นขอวันละนิดขอวันละหน่อยเรือนละเล็กเรือนละน้อยเรือนละปั้นเรือนละชุงเรือนละกับเรือนละแกงอย่างนี้จึงชื่อว่าท่านเองก็ได้บำเพ็ญคำว่าพุทโธ ตื่นจากความยึดไว้ถือมั่นพุทโธตื่นจากความตระหนี่ถี่เหนียวพุทโธตื่นเพราะได้ทำบุญสุนทรทานการกุศลพุทโธใจชุ่มฉ่ำเยือกเย็นเบิกบานวันใดไม่ได้ทำบุญวันใดไม่ได้ตักบาตรวันใดไม่ได้สละจาคะปันแบ่งวันนั้นโอ้ยขาดอะไรไปน้อชีวิตของฉันนี่ดูมันแห้งแห้งแล้งแล้งแคละแคละแกลนแกลนเหลือเกินอย่างนี้เป็นต้นแต่วันใดได้สละจาคะวิ่งเต้นขวนขวาย ตักบาตรหยาดน้ำถวายทานกัปปิยพันจังหันทยธรรมหรือทำบุญในวาระต่างๆอันมีอยู่ในพระพุทธศาสนาอย่างนี้ใจของท่านก็เป็นใจพุทโธคือใจที่ชุ่มฉ่ำเยือกเย็นโดยตนของตนทำไว้ให้แก่ตนเองนั่นไม่ใช่หรือข้อนี้จึงว่าคุณของพระพุทธเจ้าไม่ได้หนีไปจากใจของเราท่านผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติผู้บำเพ็ญใน ทานในศีลในสมาธิในภาวนาดังนี้จึงได้กล่าวถึงความว่าเราท่านควรตรวจตรองพิจารณาในตนของตนตนควรเป็นผู้รู้รู้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ตนเป็นควรเป็นผู้ตื่นตื่นให้ไวกว่านี้ตนเป็นผู้รู้คือรู้ตัวเองให้มากกว่านี้ตนเป็นผู้เบิกบานชุ่มฉ่ำดุจแสงพระอาทิตย์ทำดอกบัวให้บานฉันนั้นเช่นกันแสงแห่งพระธรรมยังใจของท่านทั้งหลายให้ชุ่มฉ่ำเบิกบานโดยลำดับไปดังนี้กล่าวโดยย่นย่อพุทโธพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าในส่วนท้ายนี้เป็นส่วนแห่งพระกรุณาเพราะพระพุทธองค์วางระเบียบปฏิบัติบำเพ็ญไว้ให้แก่เราจนตราบเท่าทุกวันนี้ขอจงรักษาและทำใจของตนให้เบิกบานหวานหอม ในตนของตนด้วยการปฏิบัติของตนเถิดอย่าละเล่นอย่าเปล่าได้นะเกิดมาแล้วตนของตนสืบชีวิตได้สติได้ปัญญามาจนถึงกาลเวลาเดี๋ยวนี้ขณะนี้คุณของคำว่าพุทโธวันหนึ่งวันหนึ่งท่านทั้งหลายได้ระลึกไว้ในใจกี่ครั้งกี่ครากี่พุทโธก็ลมหายใจตนของตนลุกขึ้นตื่นขึ้นรู้ขึ้นเบิกบานขึ้นแล้วเท่าใดการเล่าจงเล็งพินิจพิจารณาควรขวายในประโยชน์ของตนดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นโดยย่นย่อการแสดงพระธรรมเทศนาว่าด้วยคุณของพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธพุทโธดังนี้จึงจะเป็นใจที่นิ่งสงบเป็นใจห่างไกลจากบาปกรรมทุกโทษทั้งหลายพุทโธอรหังดับระงับบาปกรรมทุกโทษได้ทั้งหมดแล้วจึงได้เป็นพระอรหันตเจ้าวางพุทโธคืนแก่พระพุทธคุณวางกายนี้คืนแก่โลกวางใจนี้คืนแก่โลกดังเดิม ถือเอาแต่ส่วนวิสุทธิคุณของความเป็นพระอริยเจ้านั้นเถิดท่านทั้งหลายจึงจะได้ความชุ่มฉ่ำเยือกเย็นเป็นสุขโดยแน่แท้ในตนของตนโดยลำดับโดยลำดับไปการแสดงพระธรรมเทศนาว่าด้วยพระพุทธคุณกถาคำพูดถึงการสรรเสริญคุณแห่งพระพุทธเจ้าด้วยกาลเวลาอันเหมาะเจาะและด้วยใจของท่านทั้งหลายพอจะจดจำคำที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดว่าพุทโธคุณของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจของเราผู้ประพฤติปฏิบัติตามปลุกตนให้ตื่นเตือนตนให้รู้สอนตนให้รู้และยังตนของตนให้ชุ่มฉ่ำเบิกบานด้วยการปฏิบัติของตนนั้นเถิดเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโก ยะสวัชโกบลวัชโกวันวัชโกสุขวัชโกโหตุสัพพทาอายุวัชกาจนวัชกาสิริวัชกายสวัชกาบลวัชกาวนะวัชกาสุขวัชกาโหตุสัพพทาอายุวันโนสุขังพลัง เอา เอ็ดใส่เอ็ดท้องมันบานแบบนี้